พรหมลิขิต ทักษิณคุณหญิงพจมาน จุดเริ่มต้นของพรหมลิขิต ทักษิณและพจมานค่ะ สาวน้อยเซนโย รักแรกพบกับนักเรียนนายร้อยหนุ่ม เรียกได้ว่าจุดเริ่มต้นของพรหมลิขิต ทักษิณพจมาน สาวน้อยเซนโย รักแรกพบ จากนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเองค่ะโดยทางด้านของเว็บไซต์ดังได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตความรักของนายทักษิณชินวัตรกับคุณหญิงพจมาน มาดาพงศ์พร้อมกับหัวข้อ สาวน้อยเซนโย รักแรกพบนักเรียนนายร้อยหนุ่มโดยระบุว่าหนุ่มน้อยจากสันกำแพงเรียนจบมศ.3 โรงเรียนมงฟอร์ตด้วยผลการเรียนในระดับดีเยี่ยมมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะเรียนกวดวิชา หวังจะเข้าเรียนต่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนในฝันของเด็กรักเรียนทุกคนที่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย ความฝันของเขาคืออยากจะเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์วิทยาลัย อยากจะเป็นวิศวกรโยธาตามรอยคุณอา ซึ่งเป็นวิศวกรคุมงานที่เขาเห็นการทำงานแล้วทึ่งมาก แต่แล้วก็ต้องเปลี่ยนเข็มทิศชีวิตกลางคันด้วยภาพของนักเรียนเตรียมทหารหนุ่ม ที่ยืนทรนงองอาจสมชาติชายทหารที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิด และเลือกเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหาร ด้วยผลการเรียนดีอยู่แล้วค่ะทำให้หนุ่มสันกำแพงสอบข้อเขียนผ่านฉลุย แต่โชคชะตาเล่นตลกเมื่อเครื่องตรวจเอ็กซเรย์ทำงานผิดพลาดพบว่ามีปอดบางจุดนั้นมีข้อผิดพลาด ทั้งที่ความจริงแล้วเองเนี่ยเขามีสุขภาพที่ดี แต่ด้วยสายเลือดนักสู้เขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ กลับมาสอบใหม่ครั้งที่2 เพื่อทำตามความฝันตัวเองและตรวจโรคอีกครั้งพบว่าร่างกายปกติดีค่ะ ซึ่งชีวิตนักเรียนเตรียมทหารฝึกหนักมาก แต่สำหรับเขาที่ผ่านการทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กๆทำให้เรียนผ่านจนได้ดี จนก้าวเข้าสู่โรงเรียนนายร้อย ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ต้องเลือกเหล่าใจหนึ่งของเขา อยากจะเลือกทหารบกแต่ญาติพี่น้องตระกูลชินวัตรเองเนี่ยเลือกเรียนกันไปหลายคนแล้ว พอคิดว่าเรียนทหารอากาศเอง ก็มีญาติเลือกเรียนไปแล้วเช่นกัน ทหารเรือล่ะ เด็กภูเขาอย่างเขาเนี่ยว่ายน้ำไม่เก่งเอาซะเลย สุดท้ายลงเอยที่ตัวเลือกตำรวจเคยเรียนเก่งอย่างไร เมื่อเขามาเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจก็เรียนเก่งอย่างนั้นแหละ ทุกอย่างดีพร้อมจนได้ตำแหน่งสำคัญเป็นหัวหน้า ตอนดูแลเพื่อนๆที่เป็นลูก แล้วก็ยังทำให้ทักษิณเป็นที่รู้จักในหมู่รุ่นพี่รุ่นน้อง จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะรุ่นน้องชื่อว่าออสถูกกักบริเวณแต่จันจะต้องใช้เสื้อฝึกจึงขอให้เขาโทรติดต่อคนบอกบ้านให้นำเสื้อฝึกมาให้ด้วยคำขอร้องนี้เองคือจุดเริ่มต้นของพรหมลิขิตเมื่อน้องสาวของออสนำเสื้อฝึกมาฝากไว้ที่บ้านคุณอาแต่นักเรียนนายร้อยหนุ่มเองนั้นออกไปทำธุระข้างนอกพอดีทำให้คลาดกันอย่างน่าเสียดายหนำซ้ำยังทำให้คุณอาเข้าใจผิดคิดว่าแฟนสาวคนนั้นเป็นแฟนของทักษิณด้วยล่ะค่ะแหมเรียกได้ว่าความรักในสมัยนั้นเป็นอะไรที่น่าลงตัวจริงๆค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ